กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่ 2 ครับ ท่านผู้ฟังครับกระทรวงการคลังได้ขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้เปิดให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังและเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ครับ โดยให้สิทธิ์ 3,000 บาทแบ่งรอบละ 1,500 บาทและขณะนี้จะเริ่มเข้าสู่โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ตามแผนที่กำหนดไว้แล้วนะครับ ความคืบหน้าของโครงการจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะไปติดตามประเด็นนี้จากผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณกุลยาตันติเตมิทสัมภาษณ์โดยคุณพรหมธิดาทิพยานนท์ครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ฟังคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ลงทะเบียนตั้งแต่ครั้งที่แล้วค่ะในรอบนี้จะได้รับเงินในงวดวันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะเงินงวดต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มวันที่1ตุลาคมนะคะก็จะได้อีกท่านละ 1,500 บาทนะคะตอนนี้เนี่ยมีคนเข้าร่วมโครงการก็คือลงทะเบียนสำเร็จแล้วที่จะได้รับ เงินจำนวน 1,500 บาทในวันที่1ตุลาคมเนี่ยก็มีประมาณ27ล้านรายค่ะ
ค่ะตอนนี้เองคนละครึ่งเฟส 3อะค่ะจะเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ค่ะก็เม็ดเงินที่ลงไปนะคะจากทั้งของเดิมแล้วก็ของใหม่ที่จะลงมานะคะในวันที่1ตุลาคมเนี่ยก็คือจะเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เม็ดเงินถ้าดูจำนวน27ล้านรายเนี่ยอีกคนละ 1,500 บาทเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 40,500 ล้านบาทนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนของประชาชนก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่มาจากรัฐบาลที่มาสมทบนะคะที่คนละครึ่งเนี่ยฉะนั้นเม็ดเงินที่จะลงระบบเศรษฐกิจอย่างน้อยก็ประมาณ 81,000 ล้านบาทนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการช่วยกระตุ้นในการที่จะมีกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็คืออันนี้เนี่ยเราก็จะดูนะคะว่าเราเข้าใจว่าทุกคนก็จะต้องดูสถานการณ์แล้วก็อาจจะอยู่บ้านอยู่ด้วยนะคะเราก็เลยดูว่าตอนนี้มีการปรับในของรูปแบบอยู่ระหว่างดูในเรื่องของการที่จะให้ใช้จ่ายผ่านFood
ค่ะ
Delivery Platform ได้นะคะซึ่งก็คิดว่าจะได้มาในช่วงที่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เม็ดเงินใหม่เนี่ยกำลังจะลงค่ะที่ท่านนอกจากที่จะไปซื้อจับจ่ายใช้สอยตามบ้านออกจากบ้านนะคะแล้วก็ไปซื้อในช่วงตลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แทนที่จะเป็นยังไงก็อยู่บ้านแล้วก็กดสำหรับ
ค่ะ
Food Delivery ที่เข้าโปรแกรมก็สามารถที่จะใช้โครงการคนละครึ่งร่วมได้ด้วยค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบแต่ก็คิดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงใกล้เคียงกันกับที่เม็ดเงินใหม่กำลังจะลงค่ะ
ค่ะในส่วนของแพลตฟอร์ม Food Delivery อันนี้ค่ะจะเป็นรูปแบบที่ทำขึ้นมาใหม่หรือว่าไปเชื่อมต่อกับ Food Delivery ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ค่ะในโครงการของคนละครึ่งเนี่ยเวลาใช้เราก็จะเข้าสู่แอปเป๋าตังนะคะอันนี้ก็จะคล้ายคลึงกันค่ะคนที่ใช้จ่ายเนี่ยก็ยังเข้าสู่แอปเป๋าตังแต่แอป
ค่ะ อืม
เป๋าตังของท่านเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้เลือกค่ะสำหรับ Food Delivery Platform ที่เขาเข้ามาเข้าร่วมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นโลโก้ของเขาขึ้นมาในแอปเป๋าตังของเราค่ะแล้วมันก็จะไปเชื่อมต่อกับ แพลตฟอร์มของเขานะคะ
ค่ะ
เวลาสั่งอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นเมนูคล้ายคลึงกับที่เราคุ้นเคยนะคะกับ ถ้าเราเลือก Food Delivery Platform ไหนเข้าไปซื้อเนี่ยค่ะก็ยังจะเห็นเหมือนเดิมแต่จะเป็นระบบที่เราเชื่อมต่อนะคะโดยใช้เป๋าตังแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการเชื่อมต่อระบบถุงเงินกับร้านค้าการจ่ายเงินก็จะไปลิงก์แล้วก็จ่ายเงินเข้าสู่ระบบถุงเงินค่ะก็แต่ว่าการใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยจ่ายเหมือนเดิมค่ะจ่ายผ่านเป๋าตังเหมือนเดิมค่ะแอปเป๋าตัง
ค่ะ เรียกได้ว่าพี่น้องประชาชนนี่ใช้ง่ายขึ้นเลยนะคะท่านผอ.คะทีนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะยังสามารถเข้าร่วมทันไหมคะ
ค่ะตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะยังเปิดอยู่เรื่อยๆนะคะแต่เดี๋ยวก็จะดูว่าจะมีช่วงที่ อาจจะต้องมีการปิดรับสมัครแต่ว่าจริงๆเราเปิดมานานแล้วนะคะแล้วก็ยังเปิดอยู่เรื่อยๆในช่วงจนก่อน1ตุลาคมนี้ก็ยังเปิดอยู่ค่ะที่ www.konlakhrueng.com นี่ก็ถ้าใครสนใจก็ยังเข้าไปที่จะสมัครได้อยู่นะคะ
ค่ะคือตอนนี้ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้นะคะมีกำหนดไหมคะว่าจะสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่อะค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดค่ะแต่ว่าก็คงไม่ใช่ว่าจะเปิดไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราคงจะต้องมีประกาศสิ้นสุดแต่ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยรับผู้ที่สนใจมาได้ค่อนข้างน่าจะเกือบครบแล้วนะคะเพราะว่าโครงการเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมแล้วอันนี้ก็เริ่มมาจนถึง
ค่ะ
ใกล้ๆปลายกันยายนแล้วก็คิดว่าคนที่สนใจก็สมัครก็น่าจะเรียกว่าครบถ้วนแล้วนะคะแต่ทีนี้เรายังไม่ได้ปิดเพราะว่าคิดว่าเผื่อมีประชาชนที่หลงเหลือยังอยากสนใจอยู่ก็ให้เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยพอ1ตุลาคมนะคะพอเริ่มร้อนมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมใหม่ก็อาจจะดูอีกสักพักหนึ่งนะคะเราก็คงจะต้องมีการปิดรับสมัครนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเพื่อดูให้ครอบคลุมค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยจะได้รับเงินในงวดนี้ 1,500 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้ายังใช้ไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ยังใช้ไม่หมดรอบที่แล้วได้ไปแล้วตอนกรกฎาคม 1,500 บาทถ้ายังใช้ไม่หมดเนี่ยก็จะสมทบต่อไปนะคะตุลาก็ได้มาอีก 1,500 บาทเพราะว่าในแต่ละท่านเนี่ยทางโครงการเนี่ยจะได้ 3,000 บาทตอนนี้เนี่ยมีคนใช้หมดไปแล้วนะคะ 1,500 บาทใช้ไปพอสมควรเลยอะค่ะเกือบ10
อืมค่ะ ค่ะ
ล้านคนนะคะใช้หมดกันไปละแล้วก็
ค่ะ
ใช้เรียกว่าเกือบหมดเนี่ยใช้ไปมากกว่า 1,000 บาทขอโทษนะคะ 1,000 บาทก็จะมากกว่า21 ล้านคนแล้วค่ะก็คือเรียกว่าได้มีการจับจ่ายใช้สอยไปแล้วก็คือรอเงินก้อนหลังอีก 1,500 บาทในเดือนตุลาคมเนี่ยเข้ามาค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เพิ่งจะเริ่มลงทะเบียนนะคะจะได้รับ 1,500 บาทหรือว่า 3,000 บาทเลยอะคะ
ได้รับ 3,000 บาทค่ะถ้าสมมติ
อืม
ลงทะเบียนวันนี้เสร็จวันนี้วันนี้ก็จะได้มา 1,500 บาทแล้วก็จะได้อีกครั้งหนึ่งเดือนตุลา
ค่ะ
แต่ถ้ามาสมัครสมมติสมัครวันที่1ตุลาหรือ2ตุลาก็จะได้ 3,000 บาทค่ะ
อืมค่ะเหมือนกันรวบยอดสองเฟสเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเป็นโครงการทั้งโครงการเนี่ย 3,000 บาทค่ะ
ค่ะอยากให้ท่านผอ.ย้ำนิดนึงอะค่ะว่าผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถสมัครหรือว่าลงทะเบียนได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ยังสามารถที่จะสมัครลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะคะ www.konlakhrueng.com นะคะหรือว่าถ้าท่านมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วเข้าไปก็จะมีสามารถกดที่จะเข้าร่วมคนละครึ่งใน
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแถบของคนละครึ่งอันนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะต้องมีคุณสมบัติเฉพาะด้วยไหมคะ
จริงๆอันนี้เปิดรับเป็นการทั่วไปนะคะก็คือเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนแล้วก็อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส
ค่ะ
3 นี้ได้ค่ะ
ค่ะทีนี้ขอถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปยังไงบ้างคะ
ค่ะโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็เป็นของผู้ที่ค่อนข้างมีกำลังซื้อหน่อยนะคะจะต้องใช้เงินค่อนข้างมากในการที่จะได้เรียกว่า e-voucher กลับมานะคะผู้ที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 470,000 รายนะคะเม็ดเงินที่ใช้จ่ายไปของคนกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
2,115 ล้านบาทก็ค่อนข้างมีเม็ดเงินลงมาพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนค่ะที่เข้าร่วมทั้งโครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
ค่ะก็คือในช่วงสุดท้ายของในช่วงไตรมาสที่4ของปีนี้ก็จะมีเม็ดเงินลงมาอีกนะคะท่านก็สามารถที่จะเลือกจับจ่ายใช้สอยได้แต่ก็ให้ดูในเรื่องของตามสถานการณ์นะคะในสถานที่ของท่านแล้วก็ระมัดระวังแต่ว่าถ้าการจับจ่ายใช้สอยยังเป็นไปได้ดีเนี่ยท่านก็สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้แต่ไม่งั้นก็คือติดตามนะคะว่าจะมีตอนนี้ก็จะมีการปรับเกณฑ์การใช้จ่ายที่ท่านจะสามารถใช้จ่ายผ่านFood Delivery Platform ได้นะคะทั้งโครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะกับคุณกุลยาตันติเตมิทนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ